สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม Smash Legends เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยพอดีว่าผมได้ความสามารถใหม่ของ ราวี่มานะครับ ก็เลยว่า เอ้ย เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังตามหาความสามารถนี้อยู่เนี่ย จะได้รู้นะครับว่ามันใช้งานยังไง เดี๋ยวขอดูรายละเอียดของมันก่อนแล้วกันนะครับ ความสามารถปลดผนึกนะครับ เพิ่มระยะของสกิลภาคพื้นดินเป็นเวลา สิบเอ็ด วินาที หลังจากพิชิตหรือทำให้สู่นอกสนามได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่านจากคำอธิบายเนี่ย เราก็จะพอคิดได้ว่านะครับ มันน่าจะหมายความว่าเรายืดมือออกไปได้ไกลขึ้นใช่ไหมโจมตีดึงศัตรูได้ไกลขึ้น คือผมเข้าใจอย่างนั้นแหละ <laughs> แต่มันไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวผมไปลองให้ดู โอเคครับ เริ่มต้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าสกิลของราวีเนี่ยมันโจมตีไกลได้กี่ช่องนะครับ เพราะว่าจากคำอธิบายของความสามารถเนี่ยมันบอกว่าเพิ่มระยะใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ฟึบ ผมยิงไปเนี่ย มันไปได้ประมาณ สาม ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม ช่องนะครับ อ่ะดูใหม่ สาม ช่อง ทีนี้ผมจะทำให้ความสามารถมัน active ปึ๊บ แล้วลองมาดูเนี่ยว่าจะไปได้กี่ช่อง ก็ยัง สาม ช่องเหมือนเดิมนะครับ เห็นแต่ว่าเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวลองดูนะ ฟึบ สิ่งที่แตกต่างนะครับ ไม่ใช่ระยะทางไกลนะครับ แต่เป็นจำนวนมือที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สาม ทางเลยนะครับ ก็เจ๋งไหมมันก็เจ๋งนะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูสกิล ulti บ้างนะครับว่าจะไกลขึ้นหรือเปล่า ทีนี้นะครับ เรามาลองสกิล ulti แบบความสามารถยังไม่ active ดูบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ไปกี่ช่อง ปั๊บ ประมาณ สอง ช่องก็อีกนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำให้มัน active ดู โอเคครับ ตอนนี้ active แล้วนะ เดี๋ยวลองใช้ดู ulti ปั๊บ ก็เท่าเดิมเลยครับ <laughs> งั้นผมจะสรุปฟังแล้วกันครับ สรุปได้เลยว่าความสามารถนี้เนี่ย มันไม่ได้เพิ่มระยะของสกิลนะครับ แต่มันเพิ่มทิศทางมือที่พุ่งออกไปเท่านั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปลงสนามจริงดูบ้างครับ อ่า เจอ Master Cat นะครับ ดูซิว่าผมจะได้ใช้ความสามารถนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าจริงๆ ความสามารถเนี้ยกว่าจะ active ก็ลำบากนะ คือต้องฆ่าศัตรูให้ได้นะครับ แล้วก็มีเวลาแค่ สิบเอ็ด วินาทีด้วย เพราะว่ากว่าศัตรูจะเกิดเนี่ยก็ สาม วิใช่ไหมกว่าจะเดินมาเจอกันอีกเนี่ยก็น่าจะเป็น ห้าหก วิแล้วล่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องจัดการ Master Cat ตัวนี้ให้ได้ก่อน <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้โห ผมไปหืมติดเล่นแฟร์เอ้ย โอ้โห ดูดิ ตีผมเสร็จแล้วแอบไปกินเลือดอีกอะใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ติดนิสัยแฟร์มา โอ้ยพลาดแล้ว เฮ้ย โอ้โห เสียจังหวะ เสียจังหวะสุดๆ โอ้โห ใส่อีโมจิแบบเยาะเย้ยสุดๆเลยนะ เอ้ย เอาจริงกันเว้ย เรียบร้อยนะครับ ลงไปแล้ว หมดไปแล้วครับ สี่วิ ห้า หก เจ็ด ยังไม่เกิดเลยครับ ผมจะได้ใช้บอกว่า โอ้ย ระเบิดพลังก่อน อื้อหือ ดูดิกว่าจะได้ใช้นะครับ กว่าจะได้ใช้ความสามารถเนี่ย skill ก็หายไปแล้วนะครับ ผลของความสามารถก็หายไปแล้ว คือ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันไม่มีประโยชน์ในโหมดดวลเลย ไอ้ความสามารถเนี่ย
Where you go? Take that!
ฮึบ Master Cat เหรอ Master Cat โดนต่อยลงไปดิ เรียบร้อยครับผม จัดการได้แล้ว โอ้โห ไม่ได้ใช้เลยว่ะ <laughs>
Isn't there anyone stronger than that?
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับว่าความสามารถอันนี้เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานของ ราวี่หรือเปล่านะ ความสามารถอันนี้ปลดผนึกเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ ราวี่เล่นในโหมด Battle Royale นะครับ เล่นในโหมด เอ่อ ยึดดินแดน แล้วก็ชิงมงกุฎ หรือว่าทีม Deathmatch เนี่ย ผมว่ามันเหมาะสมมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มช่องทางในการดึงศัตรูเข้ามาใกล้ตัวเราได้มากขึ้นนะครับ จากทางเดียวเนี่ยกลายเป็นสามทางเลยนะครับ แต่ว่าอย่างผมเนี่ย ผมเล่นในโหมดดวลใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากว่าที่ความสามารถนี้จะ active ได้เนี่ย ผมต้องฆ่าศัตรูก่อนนะครับ แล้วพอศัตรูตายเนี่ย กว่าศัตรูจะเกิดเนี่ย สามวินาที หลังจากนั้นกว่าจะเดินมาเจอกันก็อีก สามถึงสี่ วินะครับ กลายเป็นว่ากว่าจะได้ใช้เนี่ย ความสามารถนี้มันก็หลุดไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องฆ่ามันใหม่ด้วยที่ไม่มีความสามารถนี้อยู่ในมือด้วย <laughs> ไม่รู้จะใส่ทำไม คลิปนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ